สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ Sooooogooodjourney นะครับ ทางช่อง SG World Food นะฮะ ก็วันนี้เราได้มีนัดกับเชฟไว้นะครับที่ Sooooogoood บางนานะครับ ว่าจะจะไปทำอาหารที่นั่นกันอ่าเชฟโทรมาพอดี ฮัลโหลครับ
สวัสดีค่ะคุณออม
สวัสดีครับ
จากเชฟนะคะที่นัดเชฟไว้พอดีว่าวันนี้อะค่ะเชฟไม่ว่างแล้วจะขอเป็นวันอื่นแทนละกัน
เอ้า วันนี้เชฟไม่ว่างแล้ว
ใช่ค่ะเดี๋ยวยังไง
ขอเป็นวัน
นัดไปใหม่นะคะ
โอเคได้ครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ
ครับ ครับ โอเค งั้นไม่เป็นไรนะ ถ้าเราอยากกินของอร่อยเราก็ต้องได้กินงั้นงั้นเดี๋ยวเราไปหาวัตถุดิบสุด premium แถวๆนี้มาทำกินเองกัน ไปกันเลย โอเคครับ ตอนนี้เราอยู่ที่ร้าน Sooooogoood Butcher นะครับ ที่ตลาดฟู้ดวิลล่าราชพฤกษ์นะครับ ที่เราอยู่ที่โซน ดี สามสิบเจ็ด ถึง ดี สามสิบแปด นะครับ เดี๋ยวเราเข้าไปดูกันเลยว่าข้างในมีอะไรกันครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ครับ คือผมอยากทำสเต็กชิ้นหนึ่งนะครับ มีโซนไหนที่พี่แนะนำบ้างครับ
อ๋อทางร้านเราจะมีอยู่เนื้ออยู่สามตัวครับมีตัวนี้จะเป็นส่วนของ ribeye นะครับ
ครับ
ribeye จะมีหนึ่งร้อยห้าสิบวัน แล้วก็สองร้อยวัน แล้วก็เป็นส่วนของ rump roast beef วากิวนะครับ ตัวนี้เป็นวากิวออสเตรเลียครับ ส่วนหนึ่งร้อยห้าสิบวันคือเนื้อเราจะทำการขุนที่หนึ่งร้อยห้าสิบวันเอ่อเป็นเนื้อ wet aged นะครับ เป็นบ่มเปียก อันนี้สองร้อย
ครับ
day นะครับ อันนี้ความมันก็จะต่างจาก หนึ่งร้อยห้าสิบ วันขึ้นมาประมาณ ห้าสิบ วัน แล้วมันจะนุ่มกว่าตรงกันที่เขาขุนนานกว่าครับ
ครับ โอเคครับ งั้นผมขอเลือกอันนี้แล้วกันนะ อันนี้เป็น ribeye สองร้อยวันนะครับ ก็ผมรู้สึกว่ามันน่าจะนุ่มกว่า มันจะแทรกกว่า โอเคครับ เดี๋ยวผมเลือกตัวนี้เลยครับ นี่เราก็ได้มาแล้วนะครับ เนื้อ grain fed สองร้อยวันนะครับครับแล้วก็เราก็ได้อีกอย่างหนึ่งมาก็คือเกลือเห็ดทัฟเฟิลนะฮะแบรนด์ทาทูฟี่มอร่านะฮะซึ่งปกติก็ราคา หกร้อยห้าสิบ บาทนะแต่โปรโมชั่นช่วงนี้นะฮะที่ร้านนี้นะครับ ขายอยู่ที่ในราคา ห้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทนะครับ โอเคครับ เดี๋ยวเราจะนำวัตถุดิบพวกนี้นะครับ ไปทำสเต็กกันนะครับที่ครัวของเรานะครับ โอเคครับ